ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านท้ายด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างคาร์ดิฟซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเวลา ห้าทุ่ม คาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ โดยเจ้าบ้านคาร์ดิฟซิตี้ ฟอร์มของพวกเขาย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องครับ แปด เกมในลีกเก็บชัยชนะมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ฟอร์มของพวกเขาอยู่ในมาตรฐานที่ดีครับ แปด เกมในลีก เก็บชัยชนะได้ถึง หก เกม เกมนี้บุกมาเก็บแต้มกลับบ้านได้แน่นอนครับ มองดูแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์เหนือชั้นกว่าเยอะ เฮียช้างเรามากฟันธง นอตติงแฮมฟอเรสต์ มีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ